จากเรื่องของการควบคุมโรงฆ่าสัตว์เถื่อนแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะกรมควบคุมโรคก็ได้ร่วมกับกรมปศุสัตว์และกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช คุมเข้มด่านชายแดนตราดแล้วก็จันทบุรีเพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้าสัตว์ปีกนะคะ ขณะที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เฝ้าระวังนกอพยพเพราะว่ามีความเชื้อเอ่อเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อโรคได้ด้วยค่ะ นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคพร้อมด้วยนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์และนายอรรถพลเจริญชันษารักษาการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคไข้หวัดนกภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวโดยไม่ได้เน้นเฉพาะไข้หวัดนกอย่างเดียวนะคะแต่ว่ารวมไปถึงโรคฝีดาษวานรโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็โรคติดต่อจากสัตว์สู่คนอื่นๆด้วยซึ่งก็ได้เตรียมการป้องกันโรคไข้หวัดนกหลังพบผู้ป่วยในประเทศกัมพูชาสองคนแล้วก็เน้นการเฝ้าระวังคนป่วยเฝ้าระวังเชื้อไข้หวัดนกและเฝ้าระวังการนำเข้าสัตว์จากแนวชายแดนรวมทั้งได้มีการเตรียมคุรุภัณฑ์และยาค่ะซึ่งมีการกระจายอยู่แล้วในทุกโรงพยาบาลนอกจากนี้ยังมีการเตรียมชุดป้องกันห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจหาเชื้อ เอช ไฟว์ เอ็น วัน หรือว่าโรคไข้หวัดนกนะคะรวมถึงสถานพยาบาลทุกที่ที่มีความเสี่ยงตามแนวชายแดนแล้วก็ได้เน้นย้ำด้วยว่าให้เฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีพื้นที่ติดต่อกันก็คือที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ตราดรวมถึงเฝ้าระวังนกอพยพเป็ดไล่ทุ่งสัตว์ปีกในฟาร์มปศุสัตว์ซึ่งจากรายงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือยังไม่มีการระบาดขออภัยค่ะซึ่งตั้งแต่จากรายงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยังไม่มีการระบาดของไข้หวัดในฟาร์มของประเทศไทยและยังไม่พบการลักลอบนำเข้าสัตว์ปีกจากประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะ
ถ้ามีเหตุสงสัยนะครับ เอ่อ เราสามารถที่จะจัดการได้นะครับตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมาตรการป้องกันดีกว่าแก้ไขนะครับซึ่ง ความเข้มงวดเหล่านี้นะครับเราทำมาต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น ประเทศไทยเราจึงปลอดโรคไข้หวัดนกครับ
นอกจากนี้นะคะทางกรมอุทยานก็ได้ตั้งทีมสัตวแพทย์ในการเฝ้าระวังและมีการสุ่มตรวจคัดกรองหาเชื้อในกลุ่มนกอพยพที่เข้ามาอาศัยในเขตพื้นที่อุทยานซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่พบการระบาดของเชื้อใดๆในกลุ่มนกอพยพนะคะยังไงก็ตามขอให้คุณผู้ชมประชาชนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพแล้วก็ติดตามกลุ่มนกอพยพเหล่านี้ก็ให้เพิ่มความระมัดระวังในการเข้าถ่ายภาพนะคะคือควรจะต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ขอให้งดการจับสัมผัสนกอพยพที่อาจจะมีเชื้อโรคอื่นๆปะปนมาจากการย้ายถิ่นนั่นเองค่ะ